ในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาบ่ายโมงครึ่งเนี่ยนะครับ เราจะมีการเปิด หลักฐานชิ้นสำคัญ ที่จะทำให้คดีน้องแตงโมเนี่ยนะครับ ปิดไม่ได้ เอางี้ว่าปิดไม่ได้ นะครับ ปิดไม่ได้ แถมยังจะถูกดำเนินคดีกันยกพวง
อัจฉริยะมั่นใจแซนโกหกให้สองแสนหากมีคลิปแตงโมตกท้ายเรือ สิบแปด เมษายน หกห้า นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมไลฟ์ผ่านช่อง YouTube โคนันเมืองไทยกล่าวถึงคดีการเสียชีวิตแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์นักแสดงสาวโดยบอกว่าในวันที่ ยี่สิบ เมษายน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีจะมีการเปิดหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะทำให้คดีของแตงโมปิดคดีไม่ได้และจะมีคนถูกดำเนินคดีกันยกพวงโดยยังยืนยันว่านายวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์หรือแซนหนึ่งในผู้ต้องหาคดีไม่ได้พูดความจริงเรื่องแตงโมไปฉี่ท้ายเรือและยังมีรูปถ่ายของแตงโมยืนหันหลังและไม่รู้ว่ารูปหลุดออกมาได้อย่างไรโดยนายอัจฉริยะกล่าวว่าเดี๋ยววันนั้นจะได้รู้กันว่าใครเป็นคนถ่ายภาพและให้คอยดูว่านี่คือขบวนการของคนมีสีที่มีการสร้างหลักฐานก็ขอให้แซนโกหกตลอดไป จากนั้นนายอัจฉริยะได้โฟนอินเข้าในรายการเป็นเรื่องใหญ่ทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด ดำเนินรายการโดยเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณโดยได้สัมภาษณ์สสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์จากที่เคยประกาศถอยเลิกยุ่งเกี่ยวกับคดีแตงโมนิดาตอนนี้ทำไมกลับมายุ่งอีกก่อนโฟนอินหาอัจฉริยะที่ตามติดคดีแตงโมโดยนายอัจฉริยะกล่าวว่าสิ่งที่เราจะเปิดฟ้าผ่าเมืองนนท์เดี๋ยวยังไง ยี่สิบ เมษายนฟ้าผ่าผมว่ายิ่งกว่าพายุผมก็ดำเนินคดีต่อพนักงานสอบสวนทั้งคณะข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่มิชอบหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่ หนึ่งห้าเจ็ด ยี่สิบ เมษายนเดี๋ยวพี่น้องประชาชนทั้งประเทศก็จะเห็น after shock ของฟ้าผ่าเมืองนนท์ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่ผมเชื่อว่าทุกคนไม่รู้มาก่อนว่ามันมีการสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จมันมีการสร้างพยานหลักฐานใหม่เพื่อรองรับกับคนบนเรือไม่มีใครทราบว่ามันมีการสร้างหลักฐานนี้ขึ้นมา เมื่อพิธีกรถามว่าเรื่องนี้จะเดือดร้อนถึงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งด้วยไหมอัจฉริยะบอกนี่ก็เคยบอกแล้วแกก็ไม่สนใจก็ไม่เป็นไรครับเบื้องต้นมันก็ต้องกระทบหมดแหละเพราะว่าเป็นคณะมั่นใจว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็มั่นใจว่าเปิดมาแล้วทั้งทีก็ต้องให้ทุกคนเห็นทั้งประเทศว่ามันทำกันได้ยังไงและเป็นหลักฐานอันหนึ่งที่สามารถบอกได้เลยว่ามันเป็นหลักฐานเท็จที่มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติของมนุษย์นอกจากมนุษย์เป็นคนทำขึ้นมา หลังจากที่เขาอ้างว่าน้องแตงโมตกน้ำตายแล้ว ตั้งแต่จมน้ำตายเขาเซ็ตขึ้นมา แซนบอกว่าแตงโมมาจับขาเขาโดยนั่งปัสสาวะ แล้วแตงโมพลัดตกน้ำตาย ถ้าใครมีคลิปว่าแตงโมตกน้ำแบบนี้จริง ผมให้สองแสน นายกชื่นชมมิลลิทั้งที่เคยโดนคดีวิจารณ์รัฐบาล สิบเก้า เมษายน หกห้า นายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีนโยบายต่อเนื่องในการสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์และอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทยให้เป็นที่รู้จักทั่วโลก พร้อมแนะนำหน่วยงานรัฐทำงานร่วมกับภาคเอกชน สนับสนุนตลาดห่วงโซ่อุตสาหกรรม ครอบคลุมทั้งผู้ผลิตศิลปินบุคลากรเบื้องหลัง เพื่อผลักดันให้ซอฟต์พาวเวอร์เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจ พร้อมชื่นชมความสำเร็จล่าสุดของศิลปินและเยาวชนไทยทุกแขนง รวมไปถึงทีมงานและบุคลากรในอุตสาหกรรมบันเทิงของไทย ทางภาพยนตร์และดนตรีที่ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมวัฒนธรรมไทยสู่สากล ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของไทยให้เป็นที่รู้จักทั่วโลก ทั้งลิซ่าและลิสามโนบาล และแบมแบมกันพิมุกภูวกุล ศิลปินเกาหลีสัญชาติไทย ที่นำเสนอศิลปะวัฒนธรรมไทย ผ่านผลงานของตนเอง รวมทั้งยังมีศิลปินนักดนตรีอิสระของไทยหลายคนที่เป็นที่ชื่นชม และได้รับความสนใจในต่างประเทศ เช่น วิภูริศสิริทิพย์ พาราไดซ์บางกอกหมอลำอินเตอร์เนชั่นแนลแบนด์ วงหมอลำของไทยที่ไปสร้างชื่อเสียง ทำให้วัฒนธรรมและศิลปะด้านดนตรีของไทย ได้รับความสนใจในต่างประเทศ นายธนกรกล่าวว่า นายกเชื่อมั่นว่า เอกลักษณ์วัฒนธรรมไทย มีประวัติศาสตร์ยาวนาน เป็นรากฐานที่เป็นทุนทางวัฒนธรรม สะท้อนผ่านอาหาร ศิลปะ วัฒนธรรม บันเทิง เพลง ภาพยนตร์ และสถานที่ท่องเที่ยว กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยที่เป็นที่รู้จัก และได้รับการชื่นชมจากคนทั่วโลก ความสำเร็จไม่ว่าจะเป็น ลิซ่า แบมแบม หรือล่าสุดของศิลปินไทย ดนุภาคณาธีรกุล หรือมิลลิ ศิลปินแรปเปอร์สาวของไทย ที่ได้ร่วมงานเทศกาลดนตรีและศิลปะโคเชล่า ณ เมืองแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ซึ่งก่อนจบการแสดงได้โชว์การกินข้าวเหนียวมะม่วง โดยเป็นเมนูอาหารไทยที่ได้รับความนิยม จนกลายเป็นกระแสความสนใจของสื่อโซเชียล ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินั้น เป็นเรื่องที่ดีมาก เป็นอีกหนึ่งศิลปิน เยาวชนไทยที่ช่วยส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของไทยให้เป็นที่รู้จักทั่วโลก ตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล ทั้งนี้ มิลลิเคยถูกดำเนินคดีในข้อหาดูหมิ่นด้วยการโฆษณา หลังแสดงความเห็นเกี่ยวกับการบริหารงานของรัฐบาลผ่านทวิตเตอร์ หากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถสั่งซื้อแหนมยุคนได้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เป็นสินค้าชุมชนที่ทีมข่าวยุคนคัดสรรมาเป็นอย่างดี อร่อยมาก และยังได้สนับสนุนชาวบ้านแล้วก็ทีมข่าวด้วยนะคะ หากสนใจค่ะ สั่งซื้อผ่านทาง inbox เพจ EasyYukhon หรือ Normal ยุคน หรือทางด้านล่างคอมเมนต์ เราจะปักลิงก์ไลน์เอาไว้ให้แล้ว กดผ่านทางไลน์ได้เลยนะคะ หรือถ้าจะพิมพ์คำว่าสนใจในช่องคอมเมนต์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่อาจจะช้าหน่อยนะคะ ถ้าจะให้ชัวร์กดเข้ามาสั่งใน inbox หรือสั่งทางไลน์ได้เลยค่ะ รับรองความอร่อยส่งถึงบ้านชัวร์ค่ะ หมอวรงค์ชมแรมโบ้และปรินมีสปิริตนักประชาธิปไตย สิบเก้า เมษายน หกห้า จากกรณีนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้อีสาน ลาออกจากตำแหน่งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และนายปรินพานิชภักดิ์ประกาศลาออกจากทุกตำแหน่งของพรรคประชาธิปัตย์ โดยนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี เขียนข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว แสดงความเห็นชื่นชมสปิริตของนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ที่ลาออกจากตำแหน่งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กรณีถูกกล่าวหาเรื่องคลิปเสียง ผลประโยชน์ การยืมเงิน และนายปรินพานิชภักดิ์ที่ประกาศลาออกจากทุกตำแหน่งของพรรคประชาธิปัตย์และเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบคดีอนาจารและข่มขืน โดยหมอวรงค์ระบุว่า นักประชาธิปไตยที่แท้จริง นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งโดยมีเหตุผลที่ตัดสินใจเพราะมีความสำนึกรับผิดชอบต่อความรู้สึกของประชาชนเพื่อให้เป็นตัวอย่างและบรรทัดฐานจริยธรรมทางการเมืองกรณีคลิปเสียงโทรศัพท์หรือแม้แต่นายปริมพานิชภักดิ์ที่ตัดสินใจลาออกจากทุกตำแหน่งในพรรคประชาธิปัตย์ต่อข้อกล่าวหาล่วงละเมิดทางเพศที่ทุกฝ่ายรับทราบกันแล้ว ผมคิดว่าผิดหรือถูกทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการแต่อย่างน้อยการที่ทั้งสองท่านได้ตัดสินใจลาออกนั่นคือตัวอย่างและบรรทัดฐานจริยธรรมทางการเมืองที่นักการเมืองในระบอบประชาธิปไตยต้องปฏิบัติยึดถืออย่างน้อยต้องขอชื่นชมการตัดสินใจของทั้งสองท่านว่ามีส่วนช่วยรักษาประชาธิปไตยของประเทศที่จับต้องได้จริงต่างจากพวกที่บอกว่าตนเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตยสมัยที่มีอำนาจถูกตรวจสอบหลักฐานชัดเจนไม่เคยแสดงความรับผิดชอบใดๆบางคนถูกดำเนินคดีหรือขนาดศาลตัดสินแล้วยังไม่สำนึกยังบอกว่าถูกกลั่นแกล้งขอชื่นชมว่าทั้งสองท่านคือนักประชาธิปไตยที่แท้จริงโดยที่ไม่ต้องมาป่าวประกาศว่าตนเองอยู่ฝ่ายประชาธิปไตย
ตำรวจแป๊บนึง ไม่มีนะคะให้ไปแล้วไปแล้ว เมื่อกี้มันให้ไปห้าร้อยพี่เขาไปแล้วไม่ใช่หรอ เนี่ย
ไอ้ตรงนี้พี่ก็เดินไปแล้วพี่
ร้านไก่ย่างเตือนภัย มิจฉาชีพ กินฟรี แถมได้เงิน สิบเก้า เมษายน หกห้า ผู้ใช้บัญชี เฟซบุ๊ก ชื่อสุภาวดีแซ่พัว โพสต์คลิปวิดีโอเตือนภัยกลโกงมิจฉาชีพ โดยในคลิปเป็นภาพของร้านอาหารอีสานแห่งหนึ่ง มีลูกค้าเป็นชายหญิงอายุประมาณ สามสิบ ต้นๆ และเด็กอายุประมาณ สามถึงสี่ ขวบ เข้ามารับประทานอาหารที่ร้าน จากนั้นได้สั่งเก็บเงิน สองร้อยสามสิบ บาท เจ้าของร้านได้เดินไป แต่ปรากฏว่าหญิงรายนั้นไม่ได้จ่ายเงินให้ แต่มีการหยิบเงินให้ผู้ชาย ผู้ชายได้เดินไปเข้าห้องน้ำ โดยไม่ได้ยื่นเงินให้เจ้าของร้าน และยังมีการโต้เถียงว่าให้เงินมาแล้วเป็นแบงค์ห้าร้อยบาท และรอเงินทอนอยู่ ซึ่งจังหวะเวลานั้นได้มีการท้าทายให้เปิดกล้องวงจรปิดด้วย จึงได้นำคลิปมาโพสต์เตือนภัยเนื่องจากไม่ได้เงินค่าอาหารแล้ว ยังต้องทอนเงินกลับไปให้เพิ่มอีก สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ทีมข่าวได้สอบถามไปยังคุณสุภาวดีแซ่พัว อายุ สี่สิบเก้า ปี เจ้าของร้านอาหารอีสาน สุภาวดีไก่ย่าง ในตัวอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษ เป็นร้านไก่ย่างโอท็อป โดยเจ้าของร้านเล่าว่า เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาลูกค้าได้เข้ามา สาม คน ในช่วงเวลาเกือบเที่ยง สั่งอาหารในราคา สองร้อยสามสิบ บาท จากนั้นได้เรียกเก็บเงิน และผู้หญิงได้ยื่นข้าวเหนียวที่กินเหลือให้ไปใส่ถุง จากนั้นผู้หญิงได้ยื่นแบงค์ห้าร้อยบาทให้ผู้ชายที่มาด้วยกัน โดยผู้ชายได้กำเงินใส่กระเป๋าตัวเองแล้วเดินไปเข้าห้องน้ำ โดยมีการสั่งไก่ย่างเพิ่ม เจ้าของร้านจึงเดินไปหยิบไก่ใส่ให้พร้อมถุงข้าวเหนียวที่เหลือ เมื่อมาถึงฝ่ายหญิงได้ทวงเงินทอน แต่ด้านเจ้าของร้านบอกว่ายังไม่ได้รับเงิน จึงมีการโต้เถียงกันว่าได้ให้แบงค์ห้าร้อยไปแล้ว และท้าทายให้เปิดกล้องวงจรปิด ซึ่งเจ้าของร้านได้เปิดดูภาพ แต่เนื่องจากหาภาพไม่เจอ และประกอบกับลูกค้าเข้าร้านจำนวนมาก จึงตัดปัญหาด้วยการทอนเงินไปให้ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท จากนั้นทั้งสามคนก็ออกจากร้านไป ต่อมาเจ้าของร้านได้เปิดภาพวงจรปิดดูอีกครั้ง ก็เห็นว่าผู้ชายไม่ได้ยื่นเงินให้จริงๆ จึงนำคลิปมาเตือนภัยสังคม เพราะได้ทั้งกินฟรี แถมได้เงิน อิ่มจังตังอยู่ครบ จากนั้นคุณสุภาวดีได้นำภาพวงจรปิดไปแจ้งความสามพ่อแม่ลูกไว้ที่สภ.ห้วยทับทัน ตำรวจสอบสวนจะลงพื้นที่หาภาพจากกล้องวงจรปิด เพื่อดูทะเบียนรถ เนื่องจากทั้งสามคนมารถกระบะอีซูซุรุ่นเก่าเข้ามาก่อเหตุ จึงอยากเตือนภัยเพื่อไม่ให้ไปทำแบบนี้กับใคร สร้างความเสียหายให้กับผู้อื่นได้อีก ถ้าหากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถสั่งซื้อเนื้อแดดเดียวทอดยุคนได้ในราคา สองร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ เป็นสินค้าชุมชนที่ทีมข่าวยุคนคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะคะ รสชาติอร่อยมากค่ะ และยังได้สนับสนุนชาวบ้าน รวมถึงทีมข่าวด้วยนะคะ หากสนใจค่ะสั่งซื้อผ่าน inbox ทางเพจ EasyYukhon หรือ Normal ยุคนได้เลยนะคะ หรือทางด้านล่างคอมเมนต์ของเราปักลิงก์ไลน์เอาไว้ให้แล้ว กดสั่งซื้อผ่านทางไลน์ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือจะพิมพ์คำว่าสนใจในช่องคอมเมนต์ก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะล่าช้าหน่อยนะคะ เพราะว่ามันไปปนกับคอมเมนต์ข่าวค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะ สั่งซื้อผ่านทางไลน์หรือ inbox เข้ามาได้ค่ะ รับรองของถึงไวความอร่อยถึงชัวร์ค่ะ